ไม่เตะ
ไก่สู้
ซ้ายสไลด์ซ้ายอ่ะ ดึง
เออจ้า
รายการอะไร รอดซ้าย
ใส่แว่นใจใส่แว่นใจ
เวียนหนักไป อย่าซ้ายไป นี่ นี่กูไม่โดนคนกูกูนั่งกูไหนเพิ่มไป เป็นพิการอีกครึ่งปี
ไก่เล่นมั่นใจไก่
ตั้ง
ไม่ทัน
เดินทอด เอาไปเร็ว
เล่นง่ายๆเล่นง่ายไก่มั่นใจเลย
ไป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 
เล่นง่ายๆมั่นใจอะไก่เก้าเลย
โอ้ ฮะ เอออย่างนี้ไม่ออกตัวมันใช่มันต้องให้เลย
ไม่เชื่อว่าเขามีอะไรอ่ะ เขามี เขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีแต่ว่าเขามีเยอะกว่า
ก็นั้นตกเร็วเลยลูกนี้ดิ
ไม่ทำงานไม่ทำงาน
โอ้โห
ไม่รู้เลยแต่กูหาค่า ตัดเลยหาย
ไป
เออแค่นั้นมึงกลัวไหม หาค่ากลัว
สามสอง
นี่ว่าอะไรเบอร์ไหน
หนึ่ง
ฮะ
ว่า
หายไปแล้วโทรศัพท์ของเนี่ย
ไก่เห็นแต่ปัญญาเดียวเลย
บ้า
รักกันจริง
มันน้ำ
เรื่องหมดเมียกันอะไรเงี้ย
เล่นเล่นอีก น้ำไม่ไก่เตะไหนเตะดิผมว่าได้เตะ มาเดี๋ยวมาให้ก่อน เนี่ย
เฮ้ยเอาดิ
เย็น
เดี๋ยวกูเนี่ย
โอ้ย เรื่องนั้นเด็ก
ตัวข้างทั้งหมดแดงเลย เว้ยเว้ยเว้ย เอาเอาเจ้าเอาเจ้า
ไม่ไม่ขอยิงรอบไหม
ต้องเปิดก่อนได้ต้อง
Thank you.
เอาเจ้า ต้องไม่รับเลยต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ไก่ไม่ตาม ได้ได้ นั่นแหละทำได้ไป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 
ง่วงนอน ยกก็ยกขึ้นมา กรรมการ ว่ามีไม่ให้ผมจะไม่ยกขึ้นมา แรงเลย
แย่ซ้าย
เอ้ย
คนละสาม เอาอะ เอา คนละสาม
อ่ะแล้วไม่ไก่แล้วกันเดียว
เด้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 
อะไรวะ
เฮ้ยคนเองต้องสี่แล้ว
เออ ต้องติดติดกัน
ไก่สู้พี่ไก่
ไก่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 
เออ
เฮ้ย
เออ
เด้เด้ไก่เด้เด้
ไอ้ต้อนอย่าแย่ซ้ายมากขึ้นหัวเลย
ไก่มันใจกล้าออกไก่เช็คดีๆ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร แทบไม่ถอยนะแทบไม่ถอยเลยอ่ะ เออ
เอาดิ
ต่อต่อต่อได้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 
กรรมการสั่งอยู่จะอยู่ทำไมวะ ไปโอ้ย
ลงที่โอ้
ไม่ล้มนะ ไป สวยสวย
ใช่ใช่ใช่ เอ้ย ดึงหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ใจเย็นใจใจเย็นเข้ามาเช็คเรื่อยๆเรื่อยๆมา
พอแล้วฮึบต้องไม่รอแล้วเจ้า
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรวะ ไม่ตีสองคนได้ไหมตีสองคนได้ไหม
ได้แล้วได้
แต่ว่าเปิดร้านดูบุหรี่ อยากจะเกิด
เฮ้ยเขาผมไปกินน้ำดูบุหรี่แม่งเลยเหี้ย
ไม่ไหวนะ
เจอกัน ปวดแรก
พี่บอกว่า
เจออะไรมาบอก
พี่บอกว่า
แต่เทปแต่เทปหมายแตกเลย
ลาย
เผื่อไม่ถึงกับคุณจิ้มน้ำน้องแล้ว
หมู จะหลอก หลอกไม่ได้ได้ดิโอ้ยเหี้ย
เล่าแล้วเรื่องไม่ค่อยดี
ได้แหละเป็นโค้ชได้
พูดเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไก่พี่โลพี่ไก่
มันบุก
ดูนี่
แพ้กี่มันเกมบุกที่
เฮ้ย เห็นมันแบ็คทุกครั้งกันล้มทุกครั้ง เตะทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง
น้ำเยอะน้ำเยอะ
เล่นสบายสบายไก่สบายสบายดีแหละเออ
แหลกออย
สวยสวยสวย
อ่าได้อยู่แล้วสไลด์ซ้ายหน้าเลย
เฮ้ย ไก่เรื่องปกติตอนนี้สไลด์แค่ตา
สไลด์ซ้าย
เร็วนะสายสายหน้ามันเร็วนะไก่ อ้าว จับจุก
เลน
ไปมวยไปจับขา
น้ำเยอะน้ำเยอะ
สบาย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 ไก่
อ้าวโห พอ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะลุกแล้วไอ้เหี้ยเตรียมตัวจะลุกอย่างเดียวเลย เตรียมตัวนอนเนี่ย
ต้องต่อดิ
เตะเขาบ้างดิเฮ้ย แต่เขาเตะอยู่เดียว
เข้ามาบวก
โอ้
ไปไป
ย โอ้
เด็กคนนี้โหดดี
นะ
เด็กคนนี้โหดดี
ตัววิ่งไม่สูงอะไรอย่างเงี้ย
มึงก็ตัว
ทีนี้ยอมแพ้เสียครึ่งค่า
ไม่เข้าเนี่ย
รอแล้วนะ ไอ้เขาติดทุกตัวไอ้มึงนำเลย
ไม่เข้าเนี่ย ไป เกี่ยวขา
เขาห้ามใครมาไม่ใช่มวย
มือมือมือตัดแผล
บังคับเนี่ย
ถ้าถามแม่ง
เวลากัน
เวลาเวลาเวลา ได้ได้ได้
อ่าต่อไปเล่นมวย
อุ้ย
เยี่ยม